กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวคาบาวทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Gladiator School ครับผม อ่ะวันนี้เราจะมาที่ประเด็นแรกเลยนะครับ คือ การใช้ อ่า Battle สาม นะครับ ในการรับมือกับ บอส สามสีนะครับ ในดันแจเขียว อันนี้คือปัญหาของหลายๆคนนะครับว่า รู้สึกว่าบอสตัวนี้มัน ทำให้ล้มนะครับ มันจะสู้กับมันยากหน่อยนะครับ งั้นเรามาดูหน้างานก่อนเลยครับว่าจะเป็นแบบไหนเนาะ ว้าว มา ตอนนี้ผมก็ได้รอเขาอยู่แล้วนะครับ เวลาอีกสิบสองวินาทีนะครับ สักสามวิ แรงเลยนะครับ อืม บัฟคริ เจาะเกาะนะครับ กดยาการล้มก่อนเลยครับหนึ่งขวด แล้วคอมโบฟาท่านไปเลยนะครับ ฟาท่านสามไป หนึ่งรอบนะครับแล้วฟาท่านสามทันทีนะครับ บัฟแรงเลยครับ บอกปีกแดงนะ ตัวนี้สีแดงเกิดละ เราสิบแปดหมดนะครับ ต่อโล่นะครับ บัฟเขียว แล้วก็กดกดปีกต่อเลยนะครับ เพื่อยื้อให้บัฟแดงอยู่นานๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกทริคนะครับ ซับบอสตัวที่สองเลยนะครับ ไม่ติดไม่เป็นไร แดงหมดแล้วนะครับ ปิดเลย อ่า ตัวนี้กดยาหลบเลยครับ อืมกดยาหลบเลยนะครับ แล้วไม่ใช่บัฟมือแทนนะครับ อืม ตัวนี้ก็ยื้อกับเขาไปเรื่อยๆนะครับ ต่ออครับ
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The
ตัวหนึ่งละ
they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains,
ยื้อไปเรื่อยๆครับ
making change, I've been rocking this exchange, uh.
Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous. But I don't want that cheap
ค่อนข้างจะใช้เวลานะครับ สามสี่จะยากกว่าเทมนิดนึงครับ ที่มันต้องใช้เวลานานนะครับ พวก buff เราจะไม่พอใช้นะครับอ่ะเราต่อเลยครับ ต่อเป็น battle สองนะครับ buff มือจะมาแล้ว อ่ะกด buff มือต่อนะครับ buff มือสำคัญนะครับ rate resist นะครับ ก็ยื้อไปเรื่อยๆครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม
I'm going off every chance I get. I don't really take a loss,
อ่า
I'll admit. That's why I'll make it to the top.
ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามทางคอมเมนต์ได้นะครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปมาในเวอร์ชันอื่นอีกนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ
And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. <laughs>